พยาบาลตากสินจึงได้จัดการอบรมการป้องกันอัคคีภัยขึ้นในปีนี้จำนวน 2 รุ่น ซึ่งผู้เข้าอบรมเป็นบุคลากรทุกหน่วยงานจำนวนทั้งสิ้น 302 คน
ผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร ผู้ช่วยหัวหน้าพยาบาล ทีมวิทยากรจากสถานีดับเพลิงปากคลองสานและผู้เข้าร่วมซ้อมแผนอัคคีภัยทุกท่าน ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติเป็นประธานในพิธีการซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย
ขึ้นนะครับในโรงพยาบาลตากสินของเราเราเชื่อมั่นนะครับในทีมศักยภาพของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครสถานีดับเพลิงปากคลองสานของเราจากนี้ไปเป็นการซ้อมการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยครับ
วิธีช่วยเหลือผู้ป่วย1 ต่อ 1โดยการแบกนะคะแบก
โอ้โห ไป สุดยอด
ไม่ใช่แต่ผู้
ดูลีลา1 ต่อ 1ครับ ดูการลุกครับขยับจับลุกนั่งตะแคงตัวลุกนั่ง ประคองยืนเราเป็นได้ให้กับทีมสาธิตของเราการช่วยเหลือผู้ป่วย1 ต่อ 1ครับ
แดงนะคะ คุณปณิตาสวัสดิการนะคะ คนที่ช่วยสองคนคือคุณนรินทร์จากสังเกตอาการคุณ
ได้เยี่ยมมากสุดยอด
ทีม โกหญิงนะคะ คุณชุลีพรนิพากรนัดดา
นั่นเลยไล่ชื่อไปให้หมดไล่ชื่อไปนี่คือ
กอง
2 ต่อ 1ประสานแล้วก็ให้นั่งไปเป็นการเทิร์นนะครับทำมือแทนเก้าอี้การประคองด้านบนการรวบนะครับการพลิกเข้าหาตัวพลิกนั่นแหละเข้ามาใกล้จุดศูนย์กลาง3 ต่อ 1ครับ อยู่ในอ้อมกอดอ้อมแขนของไป4 ต่อ 1ครับใช้อุปกรณ์เสริมเข้ามาครับเป็นผ้าปูระวังคอระวังคอตอนด้านหลังพอหัวแม่เขารู้แอบมาลูกเข้ามาไม่รู้หรอก ไม่รู้ พอเป็นห่วงไว้พ่อแม่เขารู้เปล่าวะ อ้าวนะครับนวัตกรรมครับ innovation
เห็นไหม
ลูกคุณหมอสาวลูกหมอสาวลูกหมอสาว
ไม่มีร้องนะคะ
innovation จาก day care ของเรานะครับ
ค่ะก็สามารถขึ้น มันจะมีอยู่3ไซส์นะคะไซส์ S ไซส์ M แล้วก็
การใช้ถัง CO2 นะครับดับน้ำมัน แต่ก่อนตรงการติดวาล์วแก๊สกับดับนะน้ำมันนะกระทะหนึ่งตรงน้ำมันจะมีไฟอยู่ในกระทะนะครับให้ท่านได้ชมนะฮะ อีกสัก ไม่นานเกินรอนะครับเนื่องจากมันต้องรอในการสะสมความร้อน CO2 นะครับเราหยิบเข้าไปแล้วเราไปดับนะครับ ครับเราหยิบถังดับเพลิงชนิด CO2 เข้าไปนะครับดับเพลิงเข้าไปฉีดดับครับ
ครับน้ำมันนะครับลองครับดู โอ้ย น้ำแก้วเดียวก็เสียวได้ นี่น้ำแก้วเดียวนะครับเข้าไปในกระทะ เป็นการสาธิตนะครับการดับไฟจากถังแก๊สครับคุณมณีทำงานคุณมณี
ครับ ถ้าเรา
ชื่อ
เอาผ้าไปคลุมนะครับมันก็ยังไม่ดับนะครับถ้าเราเอาผ้าไปคลุมนะฮะถ้าคิดว่าผ้าไปคลุมแล้วมันจะทำให้เป็นการอับอากาศแล้วไฟจะดับนะครับ เห็นไหมครับไม่ดับถ้าเอาถังดับเพลิงไปฉีดเป็นไงครับ ก็ยังไม่ดับนะครับเราต้องมาเปิดผ้าออกมาก่อนครับ แล้วก็เราต้องใช้ฉีดไปที่ หัววาล์วนะครับมันถึงจะดับลักษณะอย่างนี้นะครับ
ครับ
ถึงจะปลอดภัยนะครับ
นี่รู้วิธีการต้องรู้วิธีการนะครับ
เตรียมพร้อมนะครับในการปิดวิธีการปิดนะครับวิธีการปิดนะครับ
ค่ะ ท่านแรกเลยนะคะคุณ
หลายชิ้นหลายชิ้น
ย่อตัวต่ำลงนะครับพยายามย่อตัวนะครับถนัดมือซ้ายมือขวาใช้มือนั้นนะครับ
ดูครับดูวิธีการสาธิตครับ
ถ้าถนัดมือขวานะครับท่านก็ใช้มือขวานะครับ ปิดนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลาปิดนะครับ อย่าใช้มือพาดผ่านตรงนี้และเวลาปิด บางคนร้อนนะครับพอร้อนไฟมาอยู่ใกล้ใกล้มือเราเราหยุดพอเราหยุดไฟมันก็จะไหม้อยู่ตรงนี้มันก็จะร้อนที่หัววาล์ว
ครับ
ครับก็จะเกิดอันตรายขึ้นมาได้ครับพออยู่ใกล้เสร็จเรารีบปิด
เวชภัณฑ์กลางค่ะ
จะมีเจ้าหน้าที่คอยใช้ถังคอย safety ให้กับพวกท่านนะครับตัวนะครับ
คุณรัตพล คุณอภิชนครับ
ข้างบน
ข้างบนคุณไพโรจน์คุณสมบุญ
ท่านต่อไปครับเชิญครับ
คุณพดุงศักดิ์ CCU ค่ะ
เชิญครับ
โอ้อาถรรพ์มากนะไม่มี
นี่
สติด้วยนะคะค่ะคุณเด่นดวงค่ะ
นิ่งมากนิ่งมาก
ครับเชิญครับ
คุณเด่นดวงจากสวัสดิการค่ะ ค่ะ
ครับเข้าไปด้านหลังครับปิด
มีสติ เรียบร้อยคุณยุทธ
ต่อไปครับ
ครับ
ศักดิ์สวัสดิการค่ะ
ไปเข้าด้านหลังครับเข้าด้านหลังบิดอย่างรวดเร็วนั่นแหละครับสุดยอด
ค่ะคุณเอกชัยเวชภัณฑ์กลางค่ะ
ต่อไปครับ
แจ็คมาแจ็ค
แจ็คนาน
ปึ๊บนี่ทีเดียวเลยครับ
คุณพรประเสริฐเวชภัณฑ์กลางค่ะ
ต่อไปครับ
คุณปวีนาคิวเฮาส์โอ้หมูสุกหมูสุกคุณปวีนา
งานนี้ เอ
ครับ
คิว้เฮาส์
ย
เชิญครับ
หมูมะนาวแล้วมึงเอ้ยหมูมะนาว
ไหม
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยโชว์ให้ดูเว้ยเปิดแก๊สเป็นยังไงเว้ยโชว์ให้ดู
คุณวันเพ็ญกระตุ้นพัฒนาการค่ะพี่สมมาแล้ว
ต่อไปครับ
ที่ส่งไป
ค่ะ
ตะกี้ก็สาธิตไว้เราเปิดแก๊สแรงๆกว่านี้ บิดครับบิดตามเข็มนาฬิกานะครับ
จันยา
นั่นแหละครับสถานการณ์ค่อยๆนั่นแหละครับเยี่ยมสุดยอด
ค่ะ
ถังดับเพลิงนะครับวันนี้เราใช้ถังดับเพลิงชนิด CO2 ครับท่านยังจำกันได้ไหมครับในเรื่องของวิธีการใช้งานครับดึงกดกดสายครับ4คำง่ายๆในการใช้ครับดึงสลักออกมานะครับเนื่องจากมีที่ล็อกสลักไว้หมุนไปหน้าไปหลังให้สลักมันออกแล้วก็ดึงสลักออกมา2คือเราเอาสายฉีดนะครับกดสายฉีดออกมาจากที่ล็อกลูก นี่เราฉีดนะครับ เลย ลักษณะการฉีดนะครับลักษณะการฉีดที่หน้าใกล้ตัวเราไปไกลตัวเราอันที่สองท่านจะลากถังไปนะครับถ้าถังมันหนักนะครับท่านลากถังมาได้ ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องยกถังอย่าลืมดูทิศทางแนวลมนะครับถ้าอยู่ใต้ลมท่านฉีดหลังไม่ได้แล้วก็จะร้อนด้วยนะครับ
นั่นแหละครับ
เรียบร้อยสมชายค่ะ
สะกดให้อยู่เอ้าสมชาย
สมชายจะกดสายนะคะแล้วก็มีสติด้วยนะคะค่ะ อีกสมชายหนึ่งจากเวชภัณฑ์กลาง
ต่อไปครับ
ค่ะคุณนิพนธ์ค่ะจากเวชภัณฑ์กลางคือตัวนะคะ
นี่ครับเข้าสะกดนิ่งเลยครับอยู่เลยการ
ค่ะ
เข้าระงับเหตุ นั่นแหละครับ
คุณสมบูรณ์ PCP สันค่ะคุณสมบูรณ์ลำดับอัชรานะคะจาก MICU นะคะ สวัสดิการค่ะ โอ้โหยอดเยี่ยมมากคุณจุ๊บ คุณอัศวินค่ะ ค่ะคุณบุญยพัฒน์จากการเงินค่ะอ๋อน้องตุ๋มนี่เอง ทีเดียวให้สนิทเลยนะน้องตุ๋ม โอ้โห
ครับพยายามใส่
คุณนาคแมวพุก
เอาเป็นห่วงเป็นห่วงเอาไว้มีการไขมันละลายมึงเลยวันนี้
แมวพุก
เอาอยู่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 เอาให้อยู่เอาให้อยู่ สะกดให้อยู่เยี่ยมมาก
ตกลง มีปัญหาที่คนหรือที่
ก่อน
มีแมนยืนพิงหงายท้องด้วย
ข้างบนดูข้างล่างดูด้วย ล็อกไว้เดียล็อกเร็ว ไปเอาปล่อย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 
อันดับแรกครับ ความปลอดภัยนะครับจะสังเกตเห็นการใช้นะครับเชือกจากด้านล่างนะครับจะเห็นทีมใช้เชือกสาวเพื่อประคองนะครับตำแหน่ง โอ้โห ทีมครับหน่วยแพทย์ครับหน่วยแพทย์ครับมาแล้วระวังรถครับระวังรถระวังรถ ระวังรถ
อนามัยชุมชนก็ยังไม่มา
ของขาดอนามัยชุมชนเอ็กซเรย์ และอะไรอีก
ธนาคารเลือด
ธนาคารเลือด MICU วิสัญญีนะครับพยาบาลและแพทย์นะครับจากกลุ่มงานวิสัญญีทั้งแพทย์ทั้งพยาบาล นะครับนำทีม OR ลงมาครับปรบมือให้กับทีม OR นะของเราครับ และทีมหน่วยแพทย์กู้ชีวิตครับ ออกได้กันเลยจะผ่านท้องพ่อหรือไม่ก็ใกล้กันหน้าลงหน้าห้องหลวงพ่อแดง MICU มาแล้ว
มาแล้วค่ะ โอ้พี่เด็ด ยังติดอยู่
ลุงร้อยเมร้อยเมเอา ใครวะใครวะ สันหญิงเอาคนที่ติดอยู่ที่สันหญิงไงที่ทีมหน่วยแพทย์กู้ชีวิตไปช่วยมาจากสันหญิงครับ ปรบมือร่วมกันไปด้วยอีก2ทีมเลย2คนเขาลงโอ้โหนี่ทีมที่ติดค้างอยู่ที่สันหญิงนะครับจุดเกิดเหตุทีมงานหน่วยแพทย์กู้ชีวิตนะครับส่งทีมขึ้นไปช่วยเหลือลงมาเรียบร้อยครับปลอดภัยครับปลอดภัยทั้งหมดแล้วครับปรบมือดังกับทีมตากสินของเราด้วย อาจารย์กิติ ไม่ใช่อะไรโตเราคิดถึงพอคิดถึง โอ้โหสุดยอด มาเลยครับนี่คือ checklist หนึ่งขอบคุณมากนี่คือ checklist หนึ่ง โอ้โห
หมอคนแรก
ตอนนี้ครับที่ชั้น6เองครับ
พยาบาล
จากชั้นบนครับตอนนี้ถึงพื้นชั้นล่างเรียบร้อยครับ ส่งต่อมาให้ทางหน่วยแพทย์กู้ชีวิตของเราได้ดูแลต่อครับ ผมบอกไว้ถ้าอยากดังก็มาหลังๆก็ไว้ไม่เป็นไรเห็นมาโอมินิออนโถมาแล้วครับ มีเคสอยู่มีเคสอยู่มีคนไข้อยู่แหม หัวหน้าผมและทีมผมนี่น้องอะไรนะ น้องนรินทร์น้องอ้อครับ ดูครับดูครับดูความสามารถของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝึก โอ้โห12 เมตรโอ้ย ทีมงานสำนักป้องกันครับผอ.ผมจะอยากลงโรยเชือกด้วยครับ ที่ผมเลยครับผอ.ผมจะโรยเชือกครับ จัดให้ด้วยครับผอ.ติดยาจะขอโรยเชือกครับ ที่สำนัก
อ๋อ
โอ้ย
กำลังใจดี
ขนาดมันติดธนาคารมันยังยิ้มได้อยู่เลย
กำลังใจดี
โอ้โหสุดยอดเลยนี่นะครับ
เขาจะเริ่มเทแล้วเทเลย
เอาเท้าเทเลยครับเทเลยครับเทเลย เลยพอสั่งเทเว้ย
เพื่อไม่ให้เป็นการ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
บันไดให้ลงเองเลยครับ บันไดห้อยลงมา อ้าว ลงมาเลยครับได้4ท่านครับ4ท่านในชุดแรกนี้ โอ้โหจะสังเกตเห็นนะครับมีการรัดเบลต์ด้วยนะครับ ไม่เหมือนไม่ใช่ว่ายืนอยู่ในกระเช้าสบายๆนะครับมีการ
น้องๆจาก CCU ค่ะ
CCU
ค่ะ
เป็น safety นะครับในเรื่องของการรัดนะครับรัดเอวนะครับผูกเชือกนะครับแล้วก็รัดเป็น safety belt นะครับ นี่ครับท่านผู้บริการรับด้วยตัวเองเลยนะครับ โอ้โหเอาเชือกคืนด้วยเชือกคืนด้วย
เหตุการณ์จริงจะต้องมีสตินะคะ
ลงมาแล้วครับระดับความสูงค่อยๆลดต่ำลงมาเรื่อยๆครับ
มาตอนนี้ต้องอยู่
เป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตนะครับ แนวสูงครับเชิงดิ่งนะครับบนอาคารสูงๆนะครับค่อยๆลงครับแล้วก็มีไฟ แล้วก็ปรบมือให้ด้วยครับกับทีมที่ลงมากับกระเช้าครับอีก4ท่านครับ อีก4ท่าน หมดไหมโอเคไหม กี่คนครับลงกี่คน กี่คน ได้ก็ปากดังที่สุด ครับขอเอาสียาสีเลือดฟ้าครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
เยี่ยมมากครับสุดยอดครับ สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งแห่งองค์กรนี้ ลงมาแล้วครับ สุดยอด และนี่ครับ ผู้ที่สร้างปรากฏการณ์ที่นี่หลายๆกิจกรรมหลายๆสถานการณ์ เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่นี่ สุภาพสตรีผู้นี้ครับ3 ปีกับอยู่ที่นี่ สีสันบรรยากาศนั้นสุดยอดและวันแห่งประวัติศาสตร์ของเรา และนี่คือ ผู้บริหารดีเด่นระดับประเทศครับนี่คือผู้บริหารดีเด่นระดับประเทศเทียบเท่า8องค์กรชั้นนำของประเทศครับผอ.กิริยาศรีเลือดฟ้าครับ โอ้โหครับสุดยอดมาก เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับ เชิญครับ เชิญนะเชิญถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้การครับทีมสำนักป้องกันทั้งทีมครับ ทีมสำนักป้องกันครับเจอทางนี้ก่อนครับ อาจารย์นนท์ไปยอมหน้าต่าง เอากระเช้าเข้าไปนิดนึงครับเดี๋ยวหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลครับพี่นันทวันจตุรันวณิชหัวหน้ากลุ่มงานหัวหน้าฝ่ายทุกท่านบุคลากรของตากสินทีมทั้งทีมขอบคุณทุกความร่วมมือครับปรบมือได้ให้กับตากสินทีมครับ